วันนี้เรากลับมาเล่นเมกะเกมขับไล่สุดโหดอีกครั้ง สิบเอ็ด ภารกิจไม่มีข้อผ่อนปรน
ทุกครั้งที่เงื่อนไขนั้นเป็นจริงคุณจะถูกคัดออกทันที
พร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าคุณจะรอดหรือไม่
นั่นเปิดเสียงให้ดังแล้วที่สำคัญกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อโอกาสเริ่มใหม่
ถ้าคุณกินหมูวันนี้ขอโทษด้วยตกทันที ใช่แม้แต่ไส้กรอกเล็กๆหรือแฮมปิ้งก็ไม่รอด
โหใช่ไหมโดราเอมอนแต่เรายังให้โอกาสคุณที่ไม่ยอมแพ้อีกครั้งกดหัวใจสีแดงถ้ายังทนไหว
พักเบรกสั้นๆ กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อรีเซ็ตตัวนับ
การทดสอบที่สองดูที่เท้าของคุณถ้าใส่ถุงเท้าสีขาวบิงโกคุณหลุดเกมนี้เลย
ใช่แล้วสีขาวมันธรรมดาจนเกินไป
ถ้าคุณรอดมาได้คอมเมนต์ว่าฐานก็คือผ่าน
รอบใหม่ ถ้าคุณย้อมผมสีฟ้า บ๊ายบาย
ไม่ว่าจะเป็นนางเงือกหรือเหล่านักบินอวกาศแห่งกาแล็กซีวันนี้คุณก็ถูกคัดออก
โพสต์รูปทรงผมของคุณในคอมเมนต์
โหมดนักสู้เดี๋ยวฉันทายว่าแบตคุณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
รีบไปคอมเมนต์แล้วแจ้งเปอร์เซ็นต์แบตของคุณ
ถ้ามีแบตเตอรี่เหลือน้อยกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์คุณหลุดเกมนี้
ระวังนะชาร์จมือถือคุณก่อนการทดสอบครั้งต่อไป
การทดสอบครอบครัวคุณมีลูกพี่ลูกน้องชื่อปายไหม
ถ้ามีคุณถูกคัดออก
ส่งวิดีโอนี้ให้เขาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะหลุดด้วย
แท็กเขาในคอมเมนต์ ระดับใหม่ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนสักคนเพื่อความสนุก การทดสอบที่ หก ถ้าคุณเคยไปลาวคุณแพ้
ส่วนฉันชอบทะเลมากกว่าหาดทรายร้อนน้ำทะเลใสต้นมะพร้าวและบรรยากาศอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทางรอบโลก หรือไม่ก็ตามลองคอมเมนต์ว่าประเทศในฝันครั้งหน้าของคุณคือที่ไหน
เราใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
ถ้าคุณมีแมวสองตัวที่บ้านคุณถูกคัดออกแล้วขอโทษด้วย
ถึงแม้มันจะน่ารักแต่วันนี้มันก็คือคู่แข่งของคุณ
การทดสอบที่ แปด ถ้าคุณกำลังใส่แว่นตอนนี้คุณหลุดเกมนี้
การทดสอบที่เก้าถ้าคุณถนัดใช้มือซ้ายคุณก็แพ้เหมือนกัน
การทดสอบที่ สิบ ถ้าคุณใส่ซอสมะเขือเทศบนพิซซ่าลาก่อนเกมนี้
เรากำลังคัดทิ้งคุณพร้อมรับคำตัดสินขั้นสุดท้ายหรือยัง
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ยังอยู่ในเกมนี้
อย่าลืมกดติดตามเปิดกระดิ่งกระดิ่งและแชร์วิดีโอนี้เพื่อท้าเพื่อนของคุณ
เจอกันใน challenge ครั้งหน้าถ้าคุณกล้าที่จะกลับมา
ใส่คะแนนที่คุณทำได้ในคอมเมนต์และเลือกรับความท้าทายใหม่ใน สอง วิดีโอนี้